สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวทุ่งนากันนะคะ FC นะคะ มาหาปลานะคะ เราออกมาหว่านแหกับลุงเสืออีกเหมือนเดิมนะคะ เราอยู่ว่างๆ ก็หาอยู่หากินนะคะ FC นะคะ พอได้ไปต้มให้ปู่นะคะ เพราะว่าส่วนมากเราก็จะเน้นให้ปู่กินปลานะคะ กินเนื้อปลานะ <coughs> เป็นเนื้อเป็นไข่เราก็ไม่ให้กินนะคะ FC นะ แดดร้อนนะคะ ก็เลยชวนลุงเสือออกมาหาปลากันนะคะ อยู่บ้านก็ ลุงเสือก็ลงไป <coughs> บ้านย่าเนาะ ไปดูแลปู่นะ ก็เพิ่งขึ้นมานะคะ ขึ้นมาก็ออกมานาเลยนะคะ ถึงนาแล้ว ป้าสาไปซื้อกล้วยทอดนะคะ ลุงเสือหว่านละบ่ โอ้ ลงเรียบร้อย กำลังลงน้ำเลย บาทแรกบ่นี่ บาทแรกบ่ นี่ก็ซื้อกล้วยทอดนะคะ กล้วยไม่มีเด้อ FC มื้อนี้นะ มีแต่มันนะคะ ซื้ออันอิหยังวะ หมากกระทันนะ พุทรานะคะ ซื้อพุทราให้น้องบิ๊กนะคะ เป็นพุทราสามรสนะคะ FC นะ มันจะหวานเปรี้ยวนะ อร่อยนะคะ กิโลละ 30 บาทนะ FC แถวบ้านเราเขาปลูกกันเยอะนะคะ พุทราสามรสนะคะ โอ้ เย็นอยู่บ่ บ่เย็นบ่ <laughs> นึกว่าเหมาะกับอากาศ น้ำแห้งลงเยอะแล้วนะ FC นะ มาวันนั้นยังไม่แห้งขนาดนี้นะคะ พู้นนะคะ เห็นรอยนะคะ เห็นรอยน้ำ
บ่สูนอะไรเลย
ฮะ
บ่สูนหยังซั่นดอก
เอา
แดกแห่งมันคือบ่มีหยัง
บ่เห็นปลาบ่อนเลยเนาะ
บ่อึดเด้อปลาบ่อน
แม่นบ่
ตับๆ ปลาซิว ไม่อึดเลยปลาซิวนะเยอะแยะ
เยอะแยะก็สิเฮ็ดหยังเอามัน
แยง บอกว่าเอาแยงมาสอน
โอ้
ปลาซิว
ย่างจังได๋น้ำเลิกป่านนี่ โอ้ ชายฉกรรจ์บ่นะ <laughs> บ่ต้องยิ้มดอก <laughs> เว้าชายฉกรรจ์แล้วยิ้มพอใจบ่
หนาวก็ทนตัว ชอบอยาก
<laughs> ชายฉกรรจ์ติ โอ้ เต็มอาญะ <laughs> เต็มนี่บ่มีหยังเด้อ เอฟซี มีแต่อันอิหยังก็กิ่งไม้นะคะ <laughs> กิ่งไม้กับใบไม้นะคะ
ธรรมดา บาทแรก
บ่ ท่วมหัวอยู่บ่ น้ำเซาลึกแล้วมั้ง
คือเก่าแหละ คือเก่า
น้ำแห้งลงหลายอยู่เด้
แห้งหลายก็ยาแล้วมันเราฟังตรงกลางพุ่นท่วมหัว บ่ต่ำบ่ตึกบ่ติก บ่ปลาบ่ คนมาตึกบ่
คืออยู่น้ำขุ่นไอเหล่
มันก็ขุ่นเนาะ น้ำดินดะ ลงทีเดียวมันก็ขุ่นไปนี่แหละ มันคือน้ำสามีไทยนี่มันขี้หินหลาย นี่บ่เนาะ บ่ลงน้ำนาวเล่นสิบ่เนาะกูนี่
เขาเจ้าก็มาหาตึกกลางคืน
ปลาดุกนะ มันจะคุ้มนะปลาดุก
ปลาดุกต้องหว่านหมักไว้เนาะ เอา งามส่ำนี้ก็ได้มุดบ่
ไง ผมมันไม่ใช่สิถึงแขนบ่ถึง
ใส่แล้ว
แต่นี่บ่กล้าว่า เสียวแท้
ย้านคักย้านปลาดุก เคยเจอแล้วเด้
บ่ได้สู้ปานใดเด้เพิ่น
บ่สู้แล้ว เอามุดเข้าไป สิหมานบ่ พูดมา <laughs> มุด
แต่นี่ยังฟูขึ้น
<laughs> เอามากี่หินมัดใส่แอว <laughs> มุดน้ำบ่ได้ฟูขึ้นว่าซั่น
มันต่ำ แต่ที่อันนั้นเพิ่นแขนก็บ่ถึง ก็ได้มุดเลย
<laughs> เอามาขี้หินมัดใส่แอว <laughs> มันยังบ่ฟู
บ่ได้
<laughs> บาดสิบ่ฟูจักเทื่อ
เจ้ามาเฮ็ดให้เบิ่งติ มา
ปากเริ่มแล้ว โอ้ ปลาซิวก็หลาย มันคือบ่ติดแหพุ่นน่ะ ขาวจูนพูน โอ้ย ปลาซิวหลายคักนะ เอฟซีนะ
หายืมแยง
แต่ว่าน้ำมันลึกเนาะ สอนบ่ได้นะ
แหแยงกวางๆ คนหนึ่งลงลอยหั่นแหละ
โอ้ย
คนหนึ่งย่างเลาะฝั่ง
ลอยเฮ็ดได้ได้มือเจ้าเด้
ลอยยืนเนาะ
เหยียบขี้ดินบ่ถึง ได้ละบ่ โอ้ หนึ่งตัว หักเงียงละบ่ ปลาดุก นี่มาแล้วหนึ่งตัว อันนี้คือปลาดุกนาของแท้นะคะ FC นะคะ ตัวขาวจูนพูนพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่ถุงแยงก่อนนะคะ หมานแล้วหนึ่งตัวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ